อ่ะ
โอ้ยกว่าจะได้แต่ละอย่าง
ไปเอาอะไรมาน่ะ
เอ้าก็ไปหาผลไม้หาอาหารเอ้า กุมารมานั่งคุยด้วย
ไม่ใช่กุมารรักยม
กุมารให้ก็หน่อยเขาไม่ได้ จะต้องเป็นรักยมซะหน่อย เอางั้นเป็นรักยมมันจะได้เข้ากันเนาะ
เออนี่รักโยม
นี่รักยมแล้วนี่ล่ะ
เออรักใคร รักใคร
รักตัวเอง
เหรอ
ครับ
มีฟงมีแฟนยังเนี่ยฮะ
ไม่มีอยู่ตัวคนเดียว
เอาเอา เอาตอนนี้เลยจริงๆเอาจริงเอา
ไม่มีหรอกอาจารย์ ไปเรื่อยๆดีกว่าอย่าอย่าไปเขาเรียกว่าอย่าไปเจาะจง
โอ้ทั้ง
เออไปเรื่อยๆดีกว่าเหมือนอาจารย์แหละ
ยื่นแขนมาดิ
ทำไม แขนไหนก็ได้เฮ
ไหนก็ได้
เฮ้ย เฮ้ยทำไมไม่เข้าอาจารย์ เออ มีดก็ไม่เข้า
เหนียว
บ้านก็ไม่เข้าเฮ้ย อะไรกันวะ
เออชอบเอ้ยอีกทีนี้
เออไม่พูดเดี๋ยวอาจารย์ก็ต้องพูด
นี่เอ็งใครวะเนี่ยหน้าคุ้นๆเนี่ย
จำมันได้ไหมเล่า
เอ็งอยู่บางไหนนะ
เออบางละมุง
เฮ้ย
เอ็งก็มาบ่อยไม่เหรอนิด
เอ็งที่ว่าเป็นเมียเอ็งชื่ออีอะไรนะ
อีแจ๋วไง
ไม่ใช่
อีจิต
ไม่ใช่
มันกำลังพูดถึงเมียดั้งมีเดิมกันมั้งอีนกหรือเปล่าถามสิ
เออ
โอ้ยนั่นเลิกลากันไปแล้ว
เอ้ยเอาทำไมไปเลิกเขาทำไมเล่าก็น่าสงสารก็อยู่กันมาตั้งนานแล้วรู้อกรู้ใจกัน
มันก็รู้อกรู้ใจแหละ
มันเรื่องอะไรวะ ไอ้เรื่องสิเรื่องสิ
มันก็ไม่มีอะไร
มันต้องมีที่ไม่มีมันจะเลิก
เป็นเป็นเพื่อนกันดีกว่า
ไม่ได้ดอก
ตอบไปดีๆดิ นะ
อะไรของอาจารย์ นะ
นี่เมียฉันน่ะโดนจับไป
เอ้า
แล้วเมียเองน่ะโดนใครจับไปหรือหรือไม่
ไม่มีใครจับมันก็อยู่เป็นที่เป็นทางของมันนั่นแหละ
อ้าวไม่มีใครจับไปแล้วทำไมไม่อยู่กับเมียเล่า
เอ้าฉันก็ต้องมีงานมีการทำของฉัน
คุยกันดีๆดิตาอย่าละห้อย คุยดีๆดิตาอย่าละห้อยดิแล้วมันก็จับได้หรอก
อันนี้ถามอะไรแต่สอนมาทีนิด
นี่ก็จะมาปรึกษาอาจารย์อยู่เนี่ย
นี่เอง
เอาไงเนี่ย
สรุปแล้วคือก็จะไปตามเมียเอง
ถูกต้องแล้วอาจารย์
เองอะไปไหม
ไปตามเมียหรือยังเอ็มน่ะ
ไม่ต้องตามมันก็อยู่เป็นที่เป็นทางของมันแล้วไอ้นิด
ตอบตอบดีๆตาม
ตาอย่าละห้อย เอาไอ้นิดเอ็งไปตามเมียเอ็งกลับเลย
ก็จะมาชวนพวกเองเนี่ยไปช่วยข้าหน่อยเถอะว่าอาจารย์
มีเรื่องเดือดร้อนอีกแล้วอาจารย์เอ้ย
ไปตามเมียฉันเป็นคนรักเมีย
เออฉันรู้เองเป็นคนรักเมียเมื่อสี่ห้าปีที่แล้วเองพูดอย่างนี้มันก็ดีแล้ว เอ้าเล่นต่อตาอย่าละห้อย
เมียฉันจะเกาะมันได้เหรอ
เฮ้ยมันก็คนรักเมียกันทั้งนั้นแหละแต่มันต้องมีที่มาที่ไปไอ้นิดเอ้ยว่างๆเขาจะเล่าให้เองฟังไอ้นิด
เอาเอา อะไร
เป็นความสุขนะ หม่ำจงมกยิงมันก็มีความสุขอ่ะ แล้วมันได้พูดได้ถ้ามันรู้อะไรมันไม่พูดมันไม่มีความสุข
ใช่พูด
มัน
พูดที่นี่ที่พูด
รู้ไง
ที่นี่
มันมีความสุขไง
ใช่ มันคลายเครียด
ใช่
อืม
ไอ้เครียดเครียด